สวัสดีชาวแก๊ง สอนไร้แผ่น PlayStation สอง แผ่น DVD บังคับเลยนะครับ แผ่น DVD ห้ามใช้ ซี ดี เด็ดขาด PlayStation สอง อย่าลืม Memory Card นะครับสำคัญมาก ก่อนที่จะไร้เกมเนี่ย เราก็ต้องมีเกมก่อนนะครับ downloadgamepsp ดอท คอม ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือ เราจะสามารถเห็นตัวอย่างเกมรวมไปถึงภาพ gameplay ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ชื่อเว็บนี้มันเป็นสำหรับเกม PS ก็จริง แต่ว่ามันก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับอ่ะผมจะคลิกเข้าไปที่ PS2 นะครับอ่ะคลิกซ้ายไปหนึ่งที มันก็จะโชว์หลายเกมเลยครับ ให้เราเลือกได้เลย ผมก็พิมพ์เข้าไปครับว่าอยากได้เกมอะไร Alien Hominid แล้วก็กดคลิกตรงเครื่องหมายค้นหาครับ โอเค เลื่อนลงมาครับ อ่า ปกติมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้ตรงแถบเขียวเหลืองตรงนี้เลยนะครับ แต่เกมนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะลงมาดูข้างล่างนะครับ ที่มีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ อันนี้คือลิงก์ดาวน์โหลดของเรา และอย่างที่บอกครับ ทุกๆเกมจะมี gameplay หรือรูป screenshot ให้เราดูก่อนเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับ ก็กด play ไปดูครับ มันก็จะมี gameplay ให้เราดู อ่า มันเป็นเกมวัยเด็กที่ผมอยากเล่นมานานแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดเลยนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ มันจะโชว์ลิงก์ดาวน์โหลดให้เรา ให้เราเลือกเลยครับว่าอยากดาวน์โหลดอันไหน ไฟล์ไหนที่ติดการเข้ารหัสเนี่ยเขาก็จะแนบมาให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถ Copy ไปได้ โอเค เราจะทำการดาวน์โหลดเลย อ่า จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดตามสบายเลยครับ โหลดเสร็จแล้ว อันนี้คือหน้าตาของเกมที่เราโหลดมานะครับ มันจะเป็นไฟล์ .iso ต่อไปเราจะมาดูที่อีกหนึ่งโปรแกรมที่ต้องใช้นะครับ เป็นโปรแกรมไร้แผ่น Imgburn โปรแกรมนี้เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ โหลดเสร็จแล้ว ก็รันโปรแกรมเลยครับ อ่า กด next ครับ กด I accept กด nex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 t ทีนี้มันจะมี pop up เด้งขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีเวอร์ชั่นใหม่นะ สนใจไหม เราก็กด no ครับ แล้วมันจะเด้งเข้าหน้านี้ เราก็ปิดไปเลย กด finish ครับ จากนั้นเรามาเปิดโปรแกรมอันนี้ขึ้นมาครับ Imgburn double click ขึ้นมาครับ มันจะมี pop up เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เรากดกากบาทปิดไปก่อนเลย เราก็กด yes นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเหลือแค่หน้าต่างของโปรแกรม มันก็จะมีหลายฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกคือเกมที่เราโหลดมาเนี่ยมันเป็นไฟล์ .iso ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะกดคลิกอันแรกครับ write image file to disk คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ดูตรงนี้ครับ โหมด Source ให้เราคลิกซ้ายตรงนี้ครับ browse for a file คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ จากนั้นเราก็เลือกที่อยู่ไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งก็คืออันนี้ใช่ไหมอ่า คลิกซ้ายหนึ่งที จากนั้นกดคำว่า open มันก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้ละว่ามันเป็นไฟล์ ISO นะ จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรง write speed ให้เราคลิกซ้ายลงมานะครับ มองหาคำว่า สี่คูณหรือ สี่ เอ็กซ์ อ่านไงก็ได้ เหตุผลที่ต้องเลือกใช้ write speed สี่คูณก็คือมันเหมาะกับเครื่องเล่น PS2 นะครับ ให้เรามาคลิกซ้ายตรงรูปตรงนี้นะ นี่มันจะโชว์คำว่า write ให้เราคลิกซ้ายไปเลยหนึ่งทีปึ๊บ จากนั้นคอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำการไร้แผ่นแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย ไร้เกมเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคไปเลย ทีนี้เราก็กดกากบาทปิดไปได้เลยครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ
ยอดsornrai
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกม PlayStation สอง แล้วนะครับ ก็ใส่แผ่นเข้าไปเรียบร้อย เกมก็รันได้ปกตินะครับ โอเค เล่นได้นะครับ ปกติไม่มีปัญหาเลย ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ